เสด็จพาราณสีพบอุปกะชีวก ราชกุมาร เราครั้นอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาตามพอใจแล้ว ได้หลีกไปโดยทางเมืองพาราณสี ราชกุมาร อาชีวกชื่ออุปกะ ได้พบกับเราที่ระหว่างตำบลคยาและโพธิ เขาได้กล่าวคำนี้กับเราผู้เดินทางไกลมาแล้วว่า ผู้มีอายุ อินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก ผิวพรรณของท่านหมดจดขาวผ่อง ผู้มีอายุ ท่านบวชเจาะจงกับใคร หรือว่าใครเป็นครูของท่าน หรือว่าท่านชอบใจธรรมของใคร ดังนี้ ราชกุมาร เมื่ออุปกาชีวกถามแล้วอย่างนี้ เราได้ตอบอุปกาชีวกด้วยคำว่า เราเป็นผู้ครอบงำได้หมด เป็นผู้รู้จบหมด ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในสิ่งทั้งหลาย ละได้แล้วซึ่งสิ่งทั้งปวง หลุดพ้นแล้วเพราะธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา รู้ยิ่งเองแล้วจะต้องเจาะจงเอาใครเล่า อาจารย์ของเราไม่มี ผู้ที่เป็นเหมือนเราก็ไม่มี ผู้จะเปรียบกับเราก็ไม่มี ในโลกและทั้งเทวโลก เราเป็นอรหันต์ในโลก เราเป็นครูไม่มีใครยิ่งไปกว่า เราผู้เดียวเป็นสัมมาสัมพุทธะ เราเป็นผู้ดับแล้วเย็นสนิท จะไปสู่เมืองแห่งชาวกาสีเพื่อแผ่ธรรมจักร ในเมื่อโลกเป็นราวกับตาบอด เราได้กระหน่ำตีกลองแห่งอมตะธรรมแล้ว ดังนี้ อุปกะ ผู้มีอายุ ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ชนะไม่มีที่สุด เหมือนอย่างที่ท่านปฏิญญานั้นเชียวหรือ เรา ผู้ที่เป็นผู้ชนะเช่นเดียวกับเรา ก็คือผู้ที่ถึงความสิ้นอาสวะแล้ว เราชนะธรรมอันลามกแล้ว แน่ อุปกะ เหตุนั้นเราจึงเป็นผู้ชนะ ดังนี้ ราชกุมาร ครั้นเรากล่าวดังนี้ อุปกาชีวกได้กล่าวว่า เห็นจะเป็นได้ผู้มีอายุ ดังนี้แล้ว ส่ายศีรษะไปมา แลบลิ้น ถือเอาทางสูง หลีกไปแล้ว